อืมอร่อยว่ะ
ไอ้พวกนี้แหละ เฮ้ยพวกนายห้าวมากเหรอ กล้าดีไงว่ามาทำลูกพี่ต้าเรา
พวกนายใครอ่ะ
ก็ลูกน้องพี่ต้าไง
ลูกน้องต้าเว้ย พวกนายมาแก้แค้นให้ลูกพี่อ่ะ
ใช่
เฮ้ย
ทำลูกพี่เราเหรอ
เฮ้ยไม่โดนเลยเว้ยบล็อกได้ สองคนเลยเหรอเฮ้ยเราสู้ไม่ได้แน่เลยเอางี้เอางี้ฟังเราก่อนเรายอมพวกนายให้พวกนายแกล้งต่อยเราเราไม่อยากโดนลุมเราไม่อยากโดนลูกพี่ด่าด้วย
ดูแล้วว่า ถ้าเราโดนลุมอ่ะเราก็ไม่อยากโดนลุมเหมือนกันนะ
ก็จริงอ่ะ
โอเคนะงั้นนายอ่ะแกล้งล็อกเราส่วนนายอ่ะแกล้งต่อยเรา
โอเคไหม
อ่ะอืมมาทำลูกพี่ต้าเหรอนี่ นี่ตะโกนอี
อันนี้เจ็บจริง
เฮ้ยนี่เราขอโทษ